ยำพี่น้อง ยำ ยำรวมมิตร มียำส้มรวมมิตร กราบสบายดีและก็กราบสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มาพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูยำส้มรวมมิตร <laughs> มีหมากม่วง แล้วก็บักขามป้อม แล้วก็บักสมอ แล้วก็หมากแอปเปิ้ลน้อยนี่ มะกอกผมบ่ได้ใส่นี่ มะกอกมันหลายโพด แล้วก็มะขาม มาพี่น้องลงมือ สุดยอดเลย มาลองเบิ่ง วิตามินซีล้วนๆ เบิ่งคำแรกแหกหมานเบิ่ง ลองม่วงซะก่อน เมีย เมีย มากินส้ม โอ้ คักคัก เข้าท่า ลองมัน หมากสมอ มะขามป้อม นี่ ขามป้อม หมากสมอ เป็นไง มีทั้งรสชาติเปรี้ยว ฝาด <laughs> มีครบรสพี่น้องเอ้ย แต่บักม่วงนี่แซ่บ ใส่หอมแดงนำนี่แม่ เข้ากันครับ ตักหอมแดงใส่นำ นี่ อ่ะ ใส่ อันนี้ลงติ๊กต็อก
น้ำตาแตก
สดเลยบ่ะ คักกินทั้งอันนี้มัน ลองนะ ยำรวมมิตรพี่น้องเอ้ย สดไหม ม่วงนะ
ส้มโพด
สดพร้อมกันอีกทีหนึ่ง เอา หนึ่ง สอง สาม กรอบ โอ้ กินได้หลายส่ำใดเนาะวะ อันนี้แบบมะยมหาวมะนาวโห่ เปรี้ยวพี่น้อง มันส้ม โอ้ย สื่นนอน หมูว่ามะขามลองใส่ไว้ หักใส่
ส้มแล้ว น้ำตาแตก น้ำตาแตก
พออะไร
พอแล้ว
มันส้มแฮงพี่น้อง มันบ่ไหว อ๋อโธ่ เริ่มบ่ไหวแล้ว บ่เบิดดอก <coughs> ต้องกินหลายๆ คนจึงแซ่บ อ๋อ โธ่ ขอคำสุดท้าย บ่ไหวพี่น้อง <laughs> เข็ดแข้ว ป๊าดโธ่ ส้มโพดส้มโพ สมว่ากินส้มอีหลีเด้ เดี๋ยวสิเก็บใส่กระปุกไว้ แช่ตู้ไว้กินพี่น้อง กินทีละนิดเอา บ่ไหว ส้มแฮง คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สั้นๆ คลิปนี้บ่ไหว พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี